สวัสดีครับสวัสดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel ครับ Red Devil ครับ Red Devil Red Devil Red Devil มาเพื่อนๆพี่ๆนั่งกินข้าวที่บ้านกันครับวันนี้ วันนี้เคลียร์งานอยู่บ้านสบายๆนั่งกินข้าวกันเพื่อนๆพี่ๆผัดตับครับอือหือผัดตับ ผัดพริกหยวกตับพริกหยวกสีแดงเอยสีเขียวเอยอะไรเอยใส่หอมหยงหอมใหญ่นะครับ ผัดตับน่ากินมากๆ ข้าวเปล่า แล้ววันนี้เรามีกือโป๊ะเพื่อนๆพี่ๆกือโป๊ะครับกือโป๊ะข้าวเกรียบปลาจังหวัดนราธิวาสกือโป๊ะเพื่อนๆพี่ๆทำมาจากปลาทะเลสดๆนะครับ กือโป๊ะผสมแป้งสาคูแป้งมันเอยอะไรเอยเกลือผสมเกลือผสมอะไร เพื่อนๆพี่ๆมามากือโป๊ะครับกือโป๊ะ กือโป๊ะเขาจะมีสองแบบเพื่อนๆพี่ๆ กือโป๊ะข้าวเกรียบปลาทำจากปลาทะเลครับ ผสมแป้งสาคู ผสมแป้งมันเกลือ แล้วก็ส่วนผสมอีก สองสาม อย่างนะเพื่อนๆพี่ๆอร่อยอร่อยนะครับ ลักษณะเป็นข้าวเกรียบปลาเป็นแผ่นๆก็มีเป็นแท่งๆก็มีนะเพื่อนๆพี่ๆ กือโป๊ะนะครับเขาเรียกกือโป๊ะข้าวเกรียบปลาจังหวัดนาราธิวาสของดีนาราธิวาสเพื่อนๆพี่ๆนี่ครับ กือโป๊ะของเราของเราจะเป็นข้าวเกรียบเป็นแผ่นๆอย่างนี้นะเพื่อนๆพี่ๆอืมอร่อยเลย กือโป๊ะครับเขาจะมีสองแบบนะ จะเป็นเป็นแท่งๆนะครับ กับเป็นแผ่นๆนะครับ กือโป๊ะข้าวเกรียบปลา มาเพื่อนๆพี่ๆกินข้าวกัน ผัดตับครับผัดตับ อืมผัดตับอร่อยอร่อยเพื่อนๆพี่ๆกินข้าวในวันฝนตก อืมอืมอร่อยเลยรสชาติดี คือโป๊ะของเราครับทำจากปลาทะเลสดๆอร่อยมาก ไม่มีคาวไม่มีอะไรนะเพื่อนๆพี่ๆของดีจังหวัดนราธิวาสนะครับอืมอร่อยเลย ไม่ได้มานั่งกินข้าวกับเพื่อนๆพี่ๆนานแล้วนะที่บ้านนะครับอืมตับสดๆเด้งๆเค็มนิดๆผัดกำลังดีเพื่อนๆพี่ๆข้าวเกรียบปลากือโป๊ะครับอร่อยเลย วันนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าพายุจะเข้านะเพื่อนๆพี่ๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ อืม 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 พริกหยวกเราพริกแดงพริกเขียวหอมหยงหอมใหญ่ ตับมาสดๆกรอบๆอร่อยเลย ผัดมาดีมาก เผ็ดพริกไทยนิดๆกำลังดีเลย ของดีนราธิวาสครับ ข้าวเกรียบปลากือโปะ อร่อยเพื่อนๆพี่ๆของดีสามจังหวัดชายแดนใต้ นั่งกินข้าวสบายๆวันนี้ อืม รสชาติดีมากๆ ใครได้มีโอกาสไปสามจังหวัดชายแดนนะครับ ข้าวเกรียบปลากือโปะเพื่อนๆพี่ๆกือโปะครับ ปัตตานียะลงยะลาอะไรมีขายหมดนะครับ แต่เขาจะเด่นดังมากที่จังหวัดนาราธิวาสเขาจะเป็นของดีของจังหวัดนาราธิวาสเพื่อนๆพี่ๆ อืม อร่อยเลย กับข้าวง่ายๆ อืม พรุ่งนี้นะครับฟุตบอลสโมสรโลกเริ่มแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆพรุ่งนี้นะครับสิบสี่มิถุนาไปจบสิบสามกรกฎาคมหนึ่งเดือนเต็มๆเพื่อนๆพี่ๆฟุตบอลสโมสรโลกครับไม่เหงาแล้วเพื่อนๆพี่ๆเรา มีฟุตบอลดูแล้วนะครับสโมสรดังๆจาก ทั่ว หลายๆประเทศนะเพื่อนๆพี่ๆจากหลายๆลีกนะครับสโมสรดังๆนะครับสโมสรโลกนะ มาเพื่อนๆพี่ๆกินข้าวกันครับ ฝากด้วยฝากด้วย กดไลค์กดแชร์ด้วย ซับสไครบ์ด้วยใบมะกรูดด้วยนะจ๊ะ